เพื่อนๆครับ
ก็
ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ใกล้เทศกาล สาทจีนเนาะพี่ตูน สาทจีนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมีของไหว้ก็คือขนม
ขนมเทียนใช่
เทียน อันนี้
อันนี้เป็น รากผักชี แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอมแดงค่ะ
ปั่น
ใช่ปั่น
ไส้เค็มเนาะ
ค่ะ อย่างละ 5 ขีดนะคะ เพราะว่าเราใช้ถั่ว5 โล
โอ้ หอมฟุ้งขึ้นมาเลยอ่ะ
ค่ะ
ปั่นรวมกัน
ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เราต้องเคี่ยว มันจะกระเด็นหน่อย ผัดให้มันหอมเลยนะคะ
แค่ลงไปในกระทะเมื่อกี้ก็หอมแล้วกินน้ำมันพืชใช่ไหมฮะน้ำมันพืชนิดนึง
ใช่ค่ะน้ำมันพืช
นี่ฝ่าย ทำไส้ไอ้นู่นเตรียม ใบตองไว้ห่อเนาะ
ค่ะ
ตัดใบตองเตรียมห่อ นี่ฮะ ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาเยอะยัง
ออเดอร์ยังไม่ค่อยเยอะค่ะเพราะว่าปีนี้ เยาวราชยังบอกว่ายังเขากำลังรอออเดอร์อยู่เหมือนกัน
งั้นระหว่างผัดไปประชาสัมพันธ์เลยของเราขายยังไงคะ
ของเราขายลูกละ8 บาทจ้า
ลูกละ8 บาท
ไส้เค็มไส้หวานเหมือนกัน ไส้หวานก็8 บาทไส้เค็มก็8 บาทค่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นขนมเข่งก็ คู่ละ20 บาทจ้ะขนมเข่งมะพร้าวอ่อน
ครับ ถ้าจะสั่งทำต้องสั่งก่อน
ค่ะสั่งก่อนก็ดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนมันก่อนนี่เดือนสิงหา
ค่ะ
วันเขาเรียกอะไรวันไหว้
วันไหว้ก็
วัน
อีก4-5 วันนี้แล้วล่ะค่ะ
มันตรงกับวันอะไรอ่ะ
วัน
ตรงวันที่เท่าไหร่
ศุกร์ วันที่12พอดี
วันที่12
ใช่
เพราะนั้นถ้าสั่งปิดรับออเดอร์วันที่
วัน ที่วันพุธอะค่ะ
วันพุธ
วันพุธก็ยังสั่งเข้ามาได้ค่ะ
12 11 10 เนาะ
เพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันจ่ายแล้ว
ใช่ พฤหัสก็คือวันที่11
ค่ะ
วันพุธก็วันที่10
ค่ะ
เพราะฉะนั้นควรจะ โทรมาจองก่อนวันที่ 10เนาะก็จะได้ทันทำทัน
ค่ะ
เบอร์อะไรคะ
087ค่ะ102-8213ค่ะ
โทรมาจองเลย ไม่งั้นเดี๋ยวทำให้ไม่ทัน
ค่ะ
แต่คิดว่างวดนี้ที่เรากำลังจะทำวันนี้กี่ลูกกี่โลกี่อะไรยังไง
ก็ได้เยอะอยู่เพราะว่า
คือ
น่าจะประมาณ5,000 ลูกได้
ซึ่งเราก็จะทำตั้งแต่วันนี้ขายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยใช่ไหม
ใช่พอวันจันทร์ก็จะทำ มีทุกวันค่ะบางคนก็อยากกินก่อนบางคนก็อยากชิม อะไรอย่างนี้ ก็มีขายไปเรื่อย
คือตั้งแต่วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์
ไม่รู้เลยวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันอาทิตย์วันที่เดี๋ยวดูปฏิทินก่อน คุณวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่7เราทำวันที่7ที่ตั้งแต่วันที่7หน้าร้านเรามีวางไว้ขายไว้ตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ
มีขายตลอด มาสั่งที่หน้าร้านก็ได้หรือว่าจะโทรมาก็ได้ตามเบอร์ที่บอกเมื่อกี้นี้
ค่ะ
หรือว่าเบอร์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยแหละ หน้าร้านก็คืออันนี้ตลาด
ตลาดสินรวยดีค่ะ
สินรวยดีหรือเป็นถ้าเขาเรียกทั่วไปก็คือตลาดปากซอยเพชรเกษม 41 เนาะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาเนี่ยฮะเข้ามาเนี่ยมาจอดเนี่ยที่เห็นขาวๆกำแพง เห็นตึกเนี่ยคือ CJ เลี้ยวเข้ามา ซอยเพชรเกษม 41 อยู่ตรงนู้นเลยมาเลี้ยวรถเข้ามาจอด ตรงนี้ได้เลยฮะ
ค่ะ
ที่จอดรถกว้างขวางแล้วก็ นี่หลังร้านพี่แตนอยู่ตรงนี้
ค่ะเราใส่กะทิด้วยนะคะ หัวกะทิโลครึ่ง
พอหอมแล้วก็
ค่ะ ใส่หัวกะทิ
ที่จริงผมก็มาถ่ายทำวิธีทำทุกปีแหละ
ค่ะ
อันนี้ที่ข้ามตอนไปตอนปั่นเนี่ยมีอยู่อีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวใส่ไว้ตอนท้าย แต่วันนี้ก็คือจะมาโชว์ให้เห็นว่า ปีนี้ทำแบบนี้ซึ่งมันก็รสชาติสูตรเหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ รสชาติจะแบบเดิมแต่บางทีเราก็ปรับไปเรื่อยอย่าง กะทิเราก็ใส่ให้มันเยอะกว่าเดิมเพราะว่ามัน ลองใส่ดูแล้วมันอร่อยกว่าที่ไม่ใส่ที่ใส่น้อยอะค่ะ
คือบางทีก็ปรับสูตรตามลูกค้า request อะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
ลูกค้าบอก ไม่ชอบหวานมากลูกค้าบางคนบอก หวานน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นมีบางคนคอมเมนต์มาบอกว่าเห็นทำแล้วน่าจะหวานเกิน คืออันนี้เราก็ทำเป็นกลางๆอะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเราทำเยอะเวลาใส่น้ำตาลก็เหมือนมันใส่เยอะทำไมใส่เยอะจังแต่จริงๆแล้วของมันเยอะ
ใช่ บางคนนึกว่า ดูในคลิปอะนะไม่รู้ว่ากระทะมันใหญ่ขนาดไหนหรือของมากขนาดไหน
ใช่
เป็นนั้นว่าต้องมาชิมแล้วกันลองมาซื้อชิมดู
ทำไส้หวาน ไส้หวาน เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองมาซื้อชิมดูดีกว่าบางทีดูในคลิปก็ไม่รู้หรอก
ค่ะ
ซื้อชิมดูว่าของเรารสชาติยังไง
น้ำตาลทราย 2โล ค่ะ
ก็ไม่ได้หวานมากมายอะไรเนาะพี่ว่า
ค่ะ แต่ก็มีรสชาติมันจะได้ไม่เบื่อไม่เซ็งบางทีลูกค้าบอกว่าซื้อไปกินจริงไม่ได้แบบบางคนเขาว่าเยอะเป็นร้อยร้อยลูกเงี้ย
อืม
ถ้าเราทำจืดจืดชืดมันกินจริงไม่ได้มันจะเบื่อมันจะ
เออ
ไม่รู้สึกอร่อยไง
เราทำไม่ใช่ให้เอาไปไหว้เฉยๆต้องกินอร่อยด้วย
ใช่ค่ะให้มัน ค่ะ
น้ำตาลลงไปแล้วเบาไฟ
ค่ะ
นี้เกลือ
เกลือครึ่งถุง
ครึ่งถุง
ก็เหมือนเดิมกับข้าวเหมือนกับข้าวเลยทำไป ใส่ไปชิมไปแต่มันก็มีไกด์ว่าเราต้องใส่อะไรบ้างนะ อันนี้เกลือนะคะ
ขาดไม่ได้คือพริกไทยเนาะ
ค่ะ
ไม่งั้นไม่เป็นขนมเทียนเลย <laughs> ความหอม
พริกไทย พริกไทยจันทบุรีนะคะ มีลูกค้าที่เขาขาย ขนมอยู่ที่เยาวราชเขาแนะนำมาบอกว่า ต้องใช้ของจันทร์มันถึงจะหอม
อืม
แล้วก็หาสั่งในเพจได้เลย เดี๋ยวคนบอกไม่บอกอีกแล้วว่าเท่าไหร่
<laughs>
ประมาณขีดหนึ่งใส่ไปก่อนเดี๋ยวชิมเดี๋ยวไม่อร่อยเดี๋ยวใส่ใหม่
มีหลายคลิปจริงๆอ่ะคลิปละเอียดมากๆเลยเรามีแล้วนะเดี๋ยวผมเอาไว้ end screen นะครับเพื่อนๆ
ใช่
แต่บางทีทำละเอียดไปยาวไปเพื่อนก็บ่น ดูยาวไป
ถั่วนี้5 โลนะคะ
เขาเรียกว่าถั่วอะไรแน่อันนี้
ถั่วซีก
ถั่วซีก
ถั่วเหลืองนั่นเรียกแต่ถั่วเขียว
ถั่วเขียวซีก
<laughs> ใช่
เอามาทำยังไงพอซื้อมาแล้วเอาทำยังไง
ซื้อแล้วก็มาล้างนะคะล้างล้างหลายๆน้ำนะแล้วก็แช่ ถ้าแช่ข้ามคืนได้อะดีเลยมันจะได้นึ่งสุก สุกง่าย นึ่งแบบนั้น เรียกนึ่งอีกสองอัน นึ่งแล้วก็ใส่กระมังแล้วก็ทัพพีบี้ได้เลยมันจะแตกง่าย แล้วก็ผัด
หอมเนี่ยหอมพริกไทย แต่นี่ช่วงนี้ก็มีคนย้อนไปดูคลิปเก่าทำขนมเทียนทำขนมเข่งเยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนโทรมาบอกว่าดูแต่เป็นคลิปของปีก่อนบอกว่าเดี๋ยวรอ2 วันเดี๋ยวคลิปใหม่ออก
กวนไปด้วยบี้ไปด้วยให้ถั่วมัน แตก ถั่วไหนที่ยังไม่แตกมันจะได้แตกไปด้วย
นี่ไส้เราทำไส้ก่อน
ค่ะ
ระหว่างทำไส้ก็ ตัดใบตองรอไว้เตรียมห่อ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็มีทำแป้งเนาะ
ค่ะมีทำแป้งทำไส้หวาน
นี่ไส้เค็ม
ใช่ค่ะไส้เค็ม เดี๋ยวให้ทองอินมา เป็นคนกวน
<laughs> ตัวช่วย
ค่ะ
<laughs> เอาตัวช่วยแล้ว มีคนก็บอกซื้อเครื่องใช่ไหม FC คอมเมนต์บอกซื้อเครื่อง จะอร่อยเท่าทำด้วยมือป่ะ
ใช่ค่ะทองอินเบาไฟหน่อย
มันต้องกวนไปเรื่อยๆหยุดไม่ได้นะเดี๋ยวไหม้
แม่สิ ทำไส้หวาน
ให้ตัวช่วยกวนไส้เค็มไปก่อน พี่ตูนมาทำไส้หวาน
ค่ะ
อีกกระทะหนึ่ง
ใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่อย่างดีนะคะ เราจะกวนไส้หวานเรากวนเยอะนะคะเราก็เลยใส่น้ำตาลเยอะ ก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยครึ่งโล ใส่น้ำไปนิดนึงถ้าใส่แต่ น้ำตาลเดี๋ยวมันไหม้ อันนี้เรากวนไส้ประมาณ7 โลนะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวทึนทึก ไส้หวานก็ตัดเกลือหน่อยนะคะ
จะได้กลมกล่อม
ใช่ค่ะ ควรให้น้ำตาลมันเปลี่ยนสีหน่อยนะคะ มันจะได้สีที่สวยด้วย วินแกไปเอามะพร้าวมาเทิ้ให้
เร มแห้งต้องคนเร็วแล้วเนาะไส้เค็ม
ใช่ค่ะ มันจะติดตูด
ถ้าคนช้าเดี๋ยวไหม้จะติด
ไส้หวานกวน ยากกว่าไส้เค็มอีก
อ๋อ
ใช่มันไม่
เพราะมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำออกมา
อ๋อ เพราะว่ามะพร้าวนี่คือเราไม่ได้ขูดไอ้เราขูดแล้วเราไม่ได้คั้นน้ำออกเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ได้คั้นเลย เอาเลย
ขูดฝอยอ่ะไม่ใช่ขูดแบบแกงด้วย
ค่ะ
เวลาไปซื้อเขาต้องบอกร้านเขายังไงฮะมะพร้าว
ก็ บอกเขาว่าเอามาทำไส้ขนมเขาก็จะรู้แต่ว่า
อ่า
เราต้องสั่งล่วงหน้า เพราะว่ามันขูดยากกว่ามะพร้าวที่เขาขูดคั้น
อืม
แล้วเขาต้องเอามะพร้าวอ่อนมะพร้าวทึกๆมา ถ้ามะพร้าวแกงมันจะเป็นมะพร้าวแก่
หอมแต่หอมไส้เค็มมาหอม หอมพริกไทยเนาะพริกไทยเลยนะพริกไทย
ใช่ พริกไทยจันทบุรีค่ะ
พริกไทยจันทบุรี นี่ก็ถ้าเห็นว่าน้อยไปมากไปเราก็เพิ่มได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ อยากใส่น้ำตาลนี้ด้วย
อืม
อันนี้เป็นน้ำตาลอัมพวาอร่อยมาก เดี๋ยว ปีนี้เอาน้ำตาลแบบนี้มาทำแป้งอะ น้ำตาลอัมพวาโลละ70
อืม
บาท
นี่ให้เพื่อนๆดูเผื่อมือใหม่น้อยไปมากไปถ้าจะเติมอะไรเงี้ยก็เติมอย่างนี้
ค่ะ
สำหรับไส้หวานนะฮะ เพราะว่าพี่ตูนกลัวเรื่องว่าหวานไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เดี๋ยวรอเต้มาเราจะให้เต้กวน เดี๋ยวเราจะไปทำแป้ง
<laughs> แป้ง กวนนี่สองหน้านี่ ชั่วโมง ได้ไหม
ชั่วโมงได้ค่ะ
กวนเป็นชั่วโมง
ใช่อันนี้เป็นชั่วโมงเลย ไส้หวานนะมันกวนแห้งยาก
เพราะมันมีน้ำมะพร้าวมันมีน้ำ ไส้หวานก็ไส้เค็มก็เริ่ม เข้าที่เนาะ เริ่มแห้งเริ่มเนียน นี่ไส้หวานพี่ตูนอีกนานไหมไส้หวานเนาะ
อ่ะ
อีกนานเลยเนาะ ต้องเปลี่ยนมือฮะไม่ไหว พี่ตูนเขากลัวเขาผอมไง <laughs> พี่ตูนกลัวผอมใช่ไหม
เดี๋ยว ป่ะมันเยอะเกินน้องเดี๋ยวมันปวดแขน
เอาค่อยๆ
ทีละครึ่ง
เยอะไปเดี๋ยวมันจะ กวนไม่ทันมันจะเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวจะเริ่มไหม้เนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมากวนอันนี้กวนแค่นี้ก่อน นี่ครับ นี่ดูทะมัดทะแมงขนาดไหนก็ดูฮะ
ถ้ามันได้แล้ว
พี่เต้นี่สักชั่วโมงได้ไหมเนี่ย
ถ้ามันได้แล้วแกก็
เนาะ ต้องกวนไปอีกประมาณชั่วโมงเนาะ
ใส่กระมังอะนะเอาในกระมังเอาน้ำมันใส่ไปหน่อยกระมังแล้วก็
เดี๋ยวปล่อยหนุ่มๆเขากวนไปก่อนฮะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนใกล้เสร็จ พี่ตูนย้อนมาดูตรงไส้เค็ม ปรุงเพิ่มเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังจะต้องมีใส่อะไรอย่าง
ใส่ผักชีค่ะ
ผักชี
แล้วเดี๋ยวใส่พริกไทยอีกนิดนึง
ตอนนี้เติมเกลือไปหน่อย เห็นบอกจะใส่พริกไทยอีกนิดนึงแล้วก็มีใส่ผักชีด้วยฮะ ไส้ร้านนี้รับรองครบเครื่องครบเครื่องฮะ อ๋อเกลี่ยเนาะเอาออกเพื่อเกลี่ยให้มันแห้งใช่ไหม เกลี่ยเตรียมผักชี
ค่ะ
ฝอยเลยเนาะ
ค่ะเป็นฝอยๆเลย
มันฝอย เพิ่มให้เข้าที่ พริกไทยเพิ่มลงมาฮะพริกไทยจันทบุรี ฝั่งนี้เริ่มมีความหอมของมะพร้าวกับน้ำตาลขึ้นมาแล้วฮะ อันนี้เรามาเตรียมทำแป้งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้แบบแซไว้ใส่มะพร้าวไส้หวาน
อ๋อ ไส้หวานจะต้องมีใส่แบะแซด้วย
ค่ะ
เนี่ยแบะแซ มาเตรียมฮะแบะแซ พอได้ที่ประมาณนี้ก็ผักชีลง หอมเลยอ่ะยิ่งผักชีลงไปยิ่งหอม พี่ตูนไป นวดแป้งต่ออยู่ตรงนู้นฮะ นวดแป้งมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะเพื่อนๆ แล้วอันนี้เดี๋ยวรอแบะแซ
แบะแซ
แล้วแบะแซตอนนี้เห็นแช่น้ำเพราะอะไรให้มัน
คลายตัวหน่อย
แช่น้ำอุ่น แช่น้ำอุ่นให้มันคลายตัวไม่งั้นจะ เอาออกถุงยาก อันนี้เสร็จปิดแก๊ส เค็มเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเหลือหวาน เหลือหวานลงแบะแซ เรียบร้อยก็เตรียมครับ เอาขึ้นเตรียมไปปั้น สำหรับไส้เค็ม แต่หวานยังฮะหวานยัง เดี๋ยวรอลงแบะแซ
ต้องผัดให้สีออก
คือผัดให้สีออกด้วยอ่ะเนี่ยเปรียบเทียบสีนะอันนี้
สีน้ำตาลของมะพร้าวให้ออกให้เคลือบไปเลยนะ
นี่ ฮะ
ให้ออกน้ำตาลน้ำตาล
อะไรนะ
ที่ล้างแล้วเรานึ่งใช่ไหมฮะพี่ตูน
ค่ะ นึ่งนึ่งให้มันสุกเลย
เพราะรู้สึกว่าเราจะทำไส้เค็มมากกว่าไส้หวานเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำเยอะกว่าใช่ไหม
ทำเยอะกว่าค่ะ
นี่นึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ เป็น
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าเราแช่น้ำข้ามคืนไปแล้ว
อ๋อ
มันจะสุกง่าย
ตัวจะสุกง่าย
แช่น้ำข้ามคืนไปแล้วก็ นึ่งห่อผ้าแล้วนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ
ไส้เค็มของเรา
เดี๋ยวก็เอาใส่กระมังแล้วก็เอาทัพพีบี้ บี้ให้มันบี้ร้อนๆมันจะบี้ง่าย
ใส่กระมังนี่แล้วก็บี้ เนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วก็กระบวนการนั้นเนี่ย
พอแล้วสุกแล้ว
นี่กระทะสองแล้วฮะ นี่นึ่งแล้วก็เอามา
บี้ให้มันนึ่ง
เอาไปบี้ พอเอามาจากลังซึ้งก็ออกมาบี้
มันนึ่งเลยแล้วก็ผัดเลยมันง่ายกว่า
อันนี้บี้แต่อันนี้คือเสร็จแล้วเนี่ยพร้อมที่จะไป ปั้นพร้อมที่จะไปปั้น ไปห่อแล้วครับอันนี้ เสร็จแล้วก็สังเกตมีผักชีอยู่ นี่อันนี้คือแบะแซ
อันไม่ อันแบ่งครึ่ง
มันใส่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันสุกแล้ว
แบะแซนี้รู้สึกเอาถุงไปแช่น้ำอุ่นก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นบีบไม่ออก มันมีรสหวานไหม
หวานค่ะ
หวานหวาน
ผมยังไม่รู้เลยว่าใบแซมันจะมาจากอะไร
<laughs> อ่านข้างถุงสิ แต่มันทำให้เหนียวเนาะส่วนมากก็ทำขนมก็ใส่แบะแซ ครูตั๊กกำลังจะ ทำกับข้าวเลี้ยง ทีมทำ ขนมเทียนฮะ ใส่แบะแซแล้วยิ่งกวนยากเข้าไปอยากหนัก
เดี๋ยวหนูเอาใบแซออกก่อน
แต่ว่าปริมาณไส้หวานขายน้อยกว่าไส้เค็มเนาะ
ค่ะ
คนนิยมไส้เค็มขนมเทียนไส้เค็มมากกว่า
ใส่เบแทมันทำให้เหมือนมัน จับตัวไวแต่ว่า เราก็ต้องเอามะพร้าวให้มันสุกก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียไว ต้องกวนมะพร้าวให้มันถึงน้ำตาลก่อน ให้มันสุกก่อน
จะได้ดูแบบมันวาวเนาะมันสวย
ค่ะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว พี่ตูนนี่อีกนานไหม ใช้ได้ยัง
ก็ต้อง กวนแล้วให้รู้สึกว่ามันเป็นก้อนมันปั้นได้อะค่ะ
คือมาปั้นเป็นกลมๆได้เนาะ
ค่ะ
หอมพริกไทยมาจากกระทะนู้นฮะกระทะสองลงพริกไทยไปแล้ว นี่ยากจริงๆเนาะ ไม่ใช่ยากหรอกใช้เวลา
กรรมวิธีมันเท่ากันนะแต่ว่าเวลามันเยอะกว่า
ได้ที่ฮะนี่แต่ประมาณนี้นะฮะ เริ่มมีลูกค้าโทรเข้ามาจองฮะ งั้นก็เรื่องไส้ขนมเทียน2ไส้ คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปไปดูผสมแป้ง เนาะพี่เต้ ดูผสมแป้ง นี่ทำกันมากมายขนาดนี้เลย นี่ฮะก็ อันนี้เดี๋ยวลงแบบแซอีกรอบอีกอันหนึ่งอันที่เสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วพร้อมปั้น นี่ครับ ก็ติดต่อสั่งซื้อก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับสำหรับไส้หวานไส้เค็มของขนมเทียน ร้านพี่แตนก็ แค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันยังไม่ละเอียดพอ ผมเอาน่าจะมีการทำโดยละเอียดอยู่ คลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวเอาไว้ตรง end screen นะครับแล้วก็ ใครสนใจจะสั่งนะครับตอนนี้พี่แตนเขาพร้อมแล้วที่จะให้สั่ง นะครับโทรไปสั่งได้เลยตามเบอร์ที่แจ้งเนี่ยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว ถ้าช้าไปก็อาจจะ ทำไม่ทันนะครับแต่พี่แตนเตรียมถ้าเพื่อนๆเห็นก็มีความพร้อมมากที่จะทำขนมเทียนจำหน่ายในงวดนี้นะครับ ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับแป้งขนมเทียนทำยังไงครับ